อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย มาครั้งที่2ค่ะ นี่ถึงทางเข้าแล้วค่ะ นี่ประตูนี้ เมื่อ 6 ปีที่แล้วนะคะที่ได้มายืนถ่ายรูปอยู่ตรงประตูนี้ นี่นะคะ ขออนุญาตเข้าเมืองค่ะ ขอกราบสักการะพ่อประตูเมืองนะคะ ขออนุญาตเข้าเมืองเก่าเมืองโบราณนะคะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดที่จะบังเกิดต่อจากนี้กราบขอขมาโทษขอขมากรรม ทุกท่านทุกจิตทุกญาณที่สถิตอยู่ณเมืองโบราณแห่งนี้ นี่นะคะแล้วเราก็จะไปชมวัดที่อยู่ที่นี่กัน ตอนที่เรามาจะเย็นกว่านี้หน่อยค่ะก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแดดก็เลยจะ อุ่นจนร้อนนิดนึง
โอ้เดี๋ยวไปนี่นะ
วัดนางพญา
เจดีย์ทุกครั้งเนี่ยตรงข้างบนเนี่ยยอดตรงฐานเนี่ยคือฐานพระ จะพระก็โดน ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแต่ซาก
วันนี้เรามากับนักประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์หรือประวัติศาสตร์ก็ไม่รู้นะคะ
ประวัติเสือครับ
เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไป สักการะบน เจดีย์วัดนางพญา นี่ค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่โดยรอบวัดนางพญา ก็มาในเมืองโบราณนะคะ ส่วนตัวในความเชื่อของริต้า ต้องสงบกายสงบใจ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่สถานที่ให้เกียรติสถานที่แล้วก็เป็นมงคลแก่ชีวิตเราด้วย การมาเมืองโบราณมาวัดโบราณก็คือเป็นการมาขอพรอย่างหนึ่ง สำหรับริต้าเนี่ยจริงๆก็เป็นการถือโอกาสมา ทั้งรับพลังแล้วก็แผ่พลังบุญส่งไป ให้ในอีกภพภูมิหนึ่ง ในทุกจิตทุกญาณที่อยู่ในเมืองนี้
วัดนี้ชื่อว่าวัดนางพญาสร้างอยู่ในช่วงของพุทธศตวรรษที่ 21 ปลายสุโขทัยต้นอยุธยา รูปแบบของการสร้างก็เลยมีการผสมผสานศิลปะเข้าด้วยกันระหว่างสุโขทัยและก็อยุธยาไฮไลท์ของวัดนี้นะครับจะอยู่ตรงด้านนู้นนะครับผมตรงผนังพระวิหารทางทิศใต้ที่มีหลังคาปกคลุมอยู่นั่นเองอันนั้นก็คือต้นกำเนิดลวดลายทองของเมืองศรีสัชนาลัยนะครับเจดีย์ประธานสร้างคล้ายๆกับวัดพระศรีสรรเพชญที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่สำคัญนะเขาบอกว่าวัดเนี้ยผู้หญิงขออะไรแล้วจะประสบความสำเร็จด้วยนั่นเองนะครับชื่อวัดนางพญา น่าจะเกิดมาจากความสวยงามของผนังพระวิหาร และตำนานที่เขาล่ำลือกันว่าวัดนี้ผู้หญิงเป็นคนสร้างนั่นเองครับ อันนี้คือเขาพูดต่อๆกันมาว่าวัดเนี้ยผู้หญิงเป็นคนสร้างคนที่สร้างชื่อว่าพระนางพระสุจเทวี พระราชธิดาของพระเจ้ากรุงศรีและก็ยังเป็นอัครมเหสีของพระร่วงอันนี้จะเป็นข้อมูลที่เขาเล่าต่อๆเป็นเหมือนนิทานที่เขาเล่ากันต่อๆมานั่นเองครับ
แล้วพระนางพญาที่เรารู้จักได้ยินชื่อกันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ วัดนี้ไหมคะหรือยังไง
ไม่มีเลยนะครับวัดพระนางพญาหรือพระพิมพ์นางพญาที่โด่งดังที่เรารู้จักกันนะครับ ก็จะเป็นพระในหนึ่งในเบญจภาคีจะอยู่ที่พิษณุโลกครับผม
ค่ะ อ๋อ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกันผมเข้าใจว่าพระนางพญาเนี่ยเป็นอันหนึ่งอยู่จากนี่
อ๋อไม่ใช่ครับอันชื่อมันอาจจะซ้ำกันได้นั่นเองครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะคุณไกด์แนะนำว่าให้เราลองยืนมองจากจุดนี้ไปบนเจดีย์นะคะ จะเห็นเป็นผู้หญิงยืนอยู่ด้านบนนะคะ ตรงช่องปราสาทนะในคลิปอาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ริต้าเห็นเป็นผู้หญิงนะคะสวยๆยืนหันข้างนะคะผินหน้ามาเล็กน้อย นี่น่าริต้าเห็นเป็นอย่างนั้นนะคนอื่นไม่แน่ใจว่าเห็นเป็นแบบไหน เดี๋ยวลองชมกันดูนะคะ
หัวใจสี่ดวงประกบรวมกันดอกไม้อยู่ยื่นลวดลายละกอยแข้งสิงลวดลายเทพพนมดอกเบญจมาศอะไรเงี้ยมันก็จะมีลวดลายทั้งหมดเลย
จะสังเกตในชื่อแต่ละชื่อจะมีเหมือนภาษาจีนผสมเข้ามา
ถูกต้องครับก็อย่างที่บอกว่าคนที่สร้างวันนี้ชื่อว่าพระนางพระสุจันเทวีพระราชธิดาของพระเจ้ากรุงจีนและก็ยังเป็นอัครมเหสีของพระพุทธเจ้าครับ
พระเจ้ากรุงจีนก็คือได้รับอิทธิพลแล้วก็เป็นเหมือนช่วงที่ผสมผสานวัฒนธรรม
ใช่ครับ
ตอนที่เจอเมืองนี้ที่มีการเข้ามาสำรวจนะคะเจอเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ใหญ่แล้วก็จะเป็น ซากโบราณสถานกับเครื่องใช้ไม้สอยเครื่องใช้ไม้สอยของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผาเพราะว่าที่นี่เราเป็นแหล่งอุตสาหกรรมหลักเลยที่ส่งเครื่องปั้นดินเผาไปขายยังประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่หลักเมืองนะคะของศรีสัชนาลัย นี่นะคะจะพามากราบสักการะขอพร หลักเมืองศรีสัชนาลัยนะคะ นี่นะคะพามาขอพรมากราบสักการะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในสถานที่แห่งนี้และถือว่าเป็นหลักเมืองของศรีสัชนาลัยก็นอกจากขอพรแล้วเนี่ยก็มาแผ่มาส่งมาถวายผลบุญผลกุศลอันได้เพียรสร้างในภพในชาติความเป็นมนุษย์ในครั้งนี้นะคะให้แก่เราสรรพวิญญาณทุกดวงวิญญาณตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะคะในสถานที่
Dengan waktu kan.
มันต้องโดดโดดแล้วก็นิ้วดัก
ก็เนี่ยปั่นจักรยานไปก็แผ่เมตตาไปด้วยทำใจให้ร่ม สรรพวิญญาณรุกขเทวาอย่างที่นี่เยอะแยะไปหมดนะคะ ทำเขาเรียกอะไรอะ ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ให้ได้บุญในแบบของนาคบูชานะ ที่นี่นะคะวัดเจดีย์เจ็ดแถวนะคะที่จากข้อมูลเนี่ยพี่ไกด์บอกว่าตรงนี้เป็นสุสานหลวงนะคะ นี่นะคะมีเจดีย์ทั้งหมด33องค์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะสรรพดวงวิญญาณของ เหล่าราชนิกูลในยุคนั้นกัน วันนี้ก็ได้ถือโอกาสบารมีได้มาสักการะแล้วเดี๋ยวจะพากราบขอการะนะคะแก่ทุกดวงวิญญาณของ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินและราชนิกูล ในยุคสมัยนั้น อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอกราบสักการะ ระลึกถึง ดวงสรรพวิญญาณแห่งเหล่าบรรพบุรุษ ทุกพระองค์ทุกพระยาน อันสถิต อยู่ณสถานที่แห่งนี้ถ้าหากข้าพเจ้าเคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อท่านไป ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ข้าพเจ้าขอขมาโทษขอขมากรรมได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมยกโทษวาระครั้งนี้บุญบารมีอันใดที่ข้าพเจ้าได้เคยเพียรสร้างในภพในชาติความเป็นมนุษย์ขอน้อมถวายแผ่อุทิศผลบุญผลกุศลนั้นถึงแด่ทุกสรรพวิญญาณณสถานที่แห่งนี้ ขอทุกพระองค์ทุกพยานได้โปรดอนุโมทนาสาธุการ รับผลบุญผลกุศลท่านใดได้รับทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านใดที่มีสุขขอให้ท่านสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มาเยี่ยม ชม มาโบราณสถานนะคะ นอกจากเราจะได้ชม ประวัติศาสตร์ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วเนี่ยในส่วนตัวของริต้านะคะก็ได้เห็น สัจธรรมข้อหนึ่ง คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความรุ่งเรืองที่เคยรุ่งโรจน์และสวยงามในอดีต ก็ สามารถ เหลือแบบนี้ที่เราเห็น มาถึงที่ วัด ช้างล้อมนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ เขาบอกว่าเอกลักษณ์ของวัดช้างล้อมที่อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยก็คือมีช้างสี่ขาล้อมรอบนะคะ ซึ่งที่อื่นที่เป็นวัดช้างล้อมในประเทศไทยเนี่ยจะมีแค่สองขา ตรงจุดนี้ก็เป็นกลางโบสถ์นะคะ ด้านหน้าเป็นแท่น ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปซึ่งตอนนี้ก็ไม่เหลือองค์พระพุทธรูปนะคะเสาโดยรอบอันนี้คือเสาโบสถ์นะ การกราบสักการะตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมพระเจดีย์ด้านหลังนะคะ ก็เจดีย์ชั้นบนนะคะโดยรอบพระเจดีย์เนี่ยจะเป็นพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะถ้าปั่นจักรยานแล้วขับมือเดียวเหมือนอย่างริต้าที่ทำอยู่ตอนนี้ ทางเข้าสู่วัดอีกวัดหนึ่งที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ของเมืองศรีสัชนาลัยเลยก็ว่าได้ วัดสุวรรณคีรี เมื่อสักครู่นะคะ ที่ถ่ายภาพมาแต่ไกลๆนะมันจะไม่สูงนะ ถ้าฟังเสียงหอบก่อน และดูท่าเดินคนข้างหน้าเป็นหลักฐานได้ค่ะ เขาให้จูงขึ้นนะคะเขาห้ามปั่น ทางขึ้นวัดเขาสุวรรณคีรีสุวรรณแปลว่าทองค่ะวัดภูเขาทองนั่นเอง ตรงนี้น่าจะเป็นสิงห์ น่าจะเป็น องค์เวสสุวรรณ หรือไม่ก็บริวารของท่านที่เป็นพญายักษ์เฝ้าประตูเมืองนะคะขออนุญาตนะคะ จุดนี้เป็นเหมือนจุดยุทธศาสตร์ของ เมืองนี้นะคะเพื่อเอาไว้ใช้ดูพื้นที่โดยรอบนะคะดูความสงบร่มเย็นรวมถึงกระทั่งเอาไว้ใช้ดูว่ามีศัตรูหรือข้าศึกบุกเข้ามาหรือไม่ก็จะส่งสัญญาณให้ประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ย เข้ามาในเขตพระนครนะคะ ค่ะจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่มีการสักการะบูชาอยู่ก็คือมีมาลัยมีดอกไม้มากราบสักการะขอพรนะคะเดี๋ยวริต้าจะให้ ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันเพื่อเป็นการขอพรผ่านคลิปวิดีโอนี้ท่านใดที่ได้มารับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานขอพรก่อนจะกลับบ้านกันค่ะ ด้วยอำนาจบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้นะคะ โปรดได้มาอำนวยอวยพร ให้พรที่ทุกท่านได้อธิษฐานสำเร็จลุล่วงสมปรารถนาไม่เจ็บไม่จนตลอดไป ทางเข้าเมื่อกี้ที่เราเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านและลาคลิปนี้ในวันนี้ ลากลับนะคะ ลากลับค่ะ